สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับน้องมินยูสคานะคะ วันนี้นะคะก็มีรถกระบะเข้านะคะ เป็นรถกระบะแคปนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย คันนี้นะคะก็ได้เป็น ISUZU DMAX นะคะ ปี สองพันเจ็ด นะคะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ SLX นะคะ i-TEQ นะตัวนี้ สวยๆเลยค่ะ ตัวรถเดิมมากๆ เดี๋ยวมาชมตัวรถกันเลย ตัวรถได้เป็นสีเทานะทุกคน ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ สวยๆ ใสๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ ตัวรถสวยมากๆนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถกระบะราคา สองแสน กลางๆนะคะ สวยมากๆนะคันนี้ นี่เลย ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วเนาะ นี่เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยตัวรถนะคะ สวยเดิมทั้งคันนะทุกคน ที่ฝากระโปรงนะคะ มีรูระบายความร้อนมาให้นะคะนี่ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ก็จะแต่งเป็นเว้าๆมานะคะ แบบนี้ทั้งสี่ล้อเลยมาดูกันในส่วนของแม็กและยาง ตัวยางนะคะได้ยางแม็กซิสนะคะทุกคนนี่ยางแม็กซิสแม็กขอบสิบหกนะคะ ตัวยางเป็นปียี่สิบสองนะปีใหม่ๆเลย Isuzu เดิมๆนะคะ ตัวรถไม่เคยตกแต่งใดๆมานะทุกคนตัวรถบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ โลโก้ SLX ด้านข้างนะคะ สวยๆเลย กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว กระจกเป็นสีโครเมียมตัดมากับสีดำนะคะ สวยมาก มือจับประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย สวยๆนะคะ กุญแจเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาชมข้างใน ด้านในนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ เบาะนุ่มฟูนะคะ ไม่มีตำหนินะทุกคน เบาะสวยเลยคันนี้นะคะ อ่านี่เลย พนักพักแขนมีให้นะคะ เบรกมือสวยๆกับตัวรถนะคะ ไม่มีแตกไม่มีคลอนนะคะตัวรถคันนี้นะ ได้เป็นรถกระบะเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลย กระบะเกียร์ออโต้ ตัวแอร์ได้เป็นแอร์กลมคลาสสิกนะคะ หน้าจอเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดไมค์ตัวรถให้ได้ชมกัน อ่ะ จอทัชสกรีนนะ เป็นจอของ Kenwood นะคะทุกคน สวยๆเลย แอร์เป็นแอร์มือหมุนนะคะ ตัวรถบอดี้เดิมๆมากๆนะทุกคน อ่ะ พวงมาลัย power นะคะ มาดูไมล์กัน รถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันเจ็ด เนาะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ SLX i-TEQ นะคะ ไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแแสนห้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบกิโลนะคะ สวยๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจรถคันนี้นะคะ ทักมินมาได้เลย อ่าเดี๋ยวจะพาชม เบาะแคปด้านหลังนะคะนี่เลย รถคันนี้เป็นกระบะแคปเนาะทุกคน สวยๆเลยนะคะ ตัวแคปไม่มีตำหนิเนาะนี่ สวยๆนะคะ แคปนั่งได้เลยนะ สูงร้อยหกสิบห้าเข่าไม่ติดนะคะ สวยๆทั้งคันอ่ะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะที่ด้านหลัง สวยเลยสวยเดิมนะคะลำโพงติดทุกดอกดังทุกดอกนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาชมกันในส่วนของด้านหลังกันต่อ เดี๋ยวจะพาชมให้ครบทุกมุมนะคะ กระจกบานเดิมนะคะ ลายน้ำเดิมๆเลยนี่ รถคันนี้เนาะก็ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทต้องบอกเลยว่าสดผ่อนหรือเทิร์นนะคะ รับหมดลูกค้าอยาก เอารถมาเทิร์นมีรถอยู่แล้วอยากนำมาเทิร์นก็ได้นะคะ ที่เต็นท์รับหมดเลย หรือว่ามีรถอยากขายก็ทักได้เลย ยางแม็กซิสนะคะ ปียี่สิบเอ็ดเนาะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ปียี่สิบสองนะคะ ขออภัยเป็นยางใหม่ทั้งสี่ล้อนะคะ ยางยี่สิบสองแม็กขอบยี่สิบหกนะคะ ISUZU เดิมๆโรงงานเลย มาดูกันส่วนของคัสซีนะคะ อ่ะสวยๆเดิมๆไม่มีสนิมไม่มีขี้เกลือนะคะ ตัวเลขตัวเครื่องถังตรงได้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะคะกระบะคันนี้ อ่ะ มาดูกันต่อในส่วนของด้านท้าย โลโก้นะคะ สติกเกอร์ D-Max Space Cab นะคะ อยู่ครบๆนะทุกคน สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ i-TEQ นะคะ ตัวนี้ สวยๆเลย ตัวรถสภาพเดิม บอดี้เดิม ไฟท้ายหลอดไส้นะคะ อ่ะ สวย แม็กไลเนอร์นะคะ ISUZU เดิมๆเลยกับตัวรถไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะ อ่ะไม่มีร่องรอยการขนของหนักนะคะ ทุกคนแม็กไลเนอร์คงสภาพดีสภาพเดิมนะคะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะทุกคน อ่ะมือเปิดเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ขออนุญาตเปิดให้ได้ชมกัน อ่ะนี่เลย หัวน็อตนะคะ สวยเดิมยันฝาท้ายเนาะไม่เคยงัดแงะนะคะ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะเปลี่ยนฝาท้ายมานะคะ นี่เลย นี่ร่องรอยการใช้งานเดิมๆนะทุกคน รถแม็กไลเนอร์เดิมจริง ตัวบอดี้เดิมจริงนะคะ อ่ะสวยๆเลย พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจโทรหามินได้เลยตามเบอร์ที่อยู่ในคลิปนะคะ หรือถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงก็ย่อมได้นะคะ อยู่ที่ซอยเสรีไทยเจ็ดสิบสี่แยกมีนบุรีนะคะ เต็นท์แรกหน้าปากซอยติดถนนเลยจ้านี่เลย เต็นท์อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะคะ เอ้ยไม่ใช่ อยู่ฝั่งเดียวกันกับโรงพยาบาลนะคะ มองเห็นโรงพยาบาลมองเห็นเต็นท์นะคะ ทุกคน นี่เลย สติ๊กเกอร์นะคะ D-Max Space Cab นะคะ สวยๆ คันนี้ต้องบอกเลยว่าได้เดิมได้ดีนะคะ ใช้ดีขับดีเครื่องดีเซลนะคะทุกคน กระบะ สองแสน กลางๆนะคะ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเนาะทุกคน ยางแม็กซิสนะคะ ปียี่สิบสอง ทั้งสี่ล้อสี่เส้นนะคะ เหมือนกันหมดเนาะ ฝาถังนะคะ ฝาถังน้ำมันอยู่ที่ด้านซ้ายมือของคนขับนี่ ตัวรถเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ สวยมาก น่าใช้นะคะ กระบะไม่แพง อ่ะ ภายในเนาะ เบาะหนังสีดำค่ะ เบาะหนังสีดำ สวยๆเลย ภายในสวยกริบไม่มีแตกไม่มีชำรุดใดๆนะคะ อ่ะ แอร์กลมคลาสสิกนะคะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสำเนาตัวรถต่างๆเนาะที่ต้องใส่ไว้ในรถนะคะ เป็นสำเนารถ สวยเดิมทั้งคัน อ่ะ ประตูบานเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาใดๆนะคะ มีปุ่มปรับกระจก กระจกก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเนาะทุกคน แผงประตูก็นี่เลยใส่แม็ก เอ้ยไม่ใช่ใส่แม็กบุ๊กได้นะทุกคน ใส่แท็บเล็ตได้ วางแก้วกาแฟได้นะคะ ลำโพงติดทุกดอกดังทุกดอกนะจ๊ะ อ่ะ ขออนุญาต ได้ดูแม็ก แคปด้านหลังกันชัดๆนะคะ นี่เลย สวยนะ นี่ รถปีสองพันเจ็ดก็จะมีตำหนิเลอะๆนิดหน่อยตรงนั้นนะ เดี๋ยวสปาให้ สบายๆ ชิวๆนะคะ คันนี้ รถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนทุกคนสนใจรีบโทรมาเลย ปีสองพันเจ็ดสวยๆนะคะ สนใจโทรได้เลย เดี๋ยวมาชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคน รถสวยๆเดิมๆ อยากอวดอยากโชว์นะคะ เข้ามาใหม่นะ ไปชมห้องเครื่องกัน อ่ะ ขออนุญาตนะคะ พามาชมกันต่อนะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ISUZU DMAX ปี สองพันเจ็ด คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องอะไร นี่เลย Isuzu i-TEQ นะคะ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะคะ นี่เลย Turbo Intercooler นะคะ สวยๆ ตัวรถเดิมๆนะคะ สติกเกอร์เดิม นี่เลย เม็ดอาร์คเรียงสวยๆแบบนี้นะจ๊ะ ฉนวนกันความร้อนเดิมเลย หัวน็อตนะคะ ไม่เคยไขงัดแงะนะคะทุกคน รถสวยมากเนาะทุกคน ก็คันนี้ก็เติมดีเซลนะคะ อ่ะ สวยๆนะทุกคน สภาพมันฟ้อง อ่ะ <laughs> นี่เลยไม่พูดเยอะนะคะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบๆนะคะ พี่ๆท่านไหนเนาะที่หารถกระบะราคา สองแสน กลางๆนะคะ ใช้งานอยู่คันนี้เลย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเกษตรกร พนักงานบริษัทนะคะ ข้าราชการบำนาญนะคะ ทุกคน ขายออนไลน์ เลี้ยงโคขุนเลี้ยงโคขุนนะคะ ก็สามารถออกได้นะคะ นี่เลย สวยๆ กระบะพร้อมใช้ราคา สองแสนกลางๆ ผ่อนไม่หนักนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยอ่า นี่เลยเรื่องเอกสารคนค้ำต่างๆเนาะมันอยู่ที่อาชีพนะคะทุกคน อาชีพชัดเจน มีเครดิตไม่ต้องค้ำก็ได้นะคะ นี่เลย อ่ะรายได้ไม่พอนะทุกคนสามารถกู้ร่วมได้นะคะ สามีภรรยาพ่อแม่ลูกนะคะ กู้ร่วมได้เลยนะคะ อ่ะวันนี้ก็ต้องฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ISUZU DMAX นะคะ ปี สองพันเจ็ด นะคะ ทุกคนเป็นตัว สามจุดศูนย์ อ่ะ SLX i-TEQ นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ให้ได้พิจารณารับชมกันนะคะ ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ